แล้วกูอา,อาจจะโดนเป็นพันก็ได้สิบาทพอเดี๋ยวโอนให้สิบาทชนะได้จะให้สิบาทแต่ถ้ามึงแพ้กูเอาไหมกูลอยหนึ่งก <c oughs> ุมตรงไหนแจกตังค์สิบบาทชื่อของแจกตังค์สิบบาทขมอนพอมาม้เลยโซโลฮีโรเียกันนะ วัสดีพี่ปอปปองกูนะนะไม่ไม่ใช่พี่ปอปปองกูนะผมมาพี่พี่ก๊อปพี่ก๊อปปองกูน<ม>พูดเที้ยของกูวะ <S 2> <S 2> ช่างแม่งเถอะอะไรอะไรเดิมเดิมที่มีอยู่ <S 2> <S 2> อะไรเดิมเดิมที่คุ้นตาอะไรเดิมเดิมที่สอฮะอะไรเดิมเดิม แรงไม่ค่อยอยากเล่นเจอป่วยชื่อห้องอะไรชื่อห้องแจกสิบแจกตังค์สิบบาทเมือนไม่ผมมองหารีโมทแอบไม่เจอตือ่นเช้า ส่พวกมึงอ่ะสอคนอ่ะเล่นกันเลยไอสัตว์กูคนขี่ห้องยังโหลดไม่เสร็จแม่งเข้ามาก่อนกูละมึงเล่นกันไปเลยใคระนะเดี๋ยวกูโอนตังให้สิบบาทให้ชิบหาย <All> ขอบู๊ยห้าดาวด้วยนะครับสิกเกอร์ยูพีขอบคุณครับ มาดิท้ายรอนหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวกูเล่นห้ากันเฮ้ยมันเลือกฮีโรลเสร็จแล้ววะทำไมมันเอางงวันน,นี้เข้าเกมมาอย่างไวโอ้โหเขาเตรียมมาสัตว์หน้ากูด้วยกูดูอยากแตทละสัตว์ก,กูชัวไทย้ยกูดโดนละแต่มันเกบต่อไปอีกนานแค่ไหนที่มีให้เธอมากม หนึ่งเอียงใครไม่รู้เหมือนกันบองโจโก <Bub bles. S 1> ขอบคุณครับยี่ผ้าดาขอบคุณทีครับหนึ่งมินิฮาร์ดเอาไปเลยมินิฮาร์ดโชคโชคมินิฮาร์ดแบบแบบบลุง Cảm ừ, ơn Of course, I remember who you are Just not at this moment Ơi Warm up Ui What did you say? này chạy ở mà Dirt cái món này ta เข้าใจ down, ผมว่าคนนี้เล่นโหดว,ว่ะผมอาจจะเสียสิบบาทก็ได้นะเดี๋ยวเมาดาวของซิกเกอร์ยูมพีไปให้เขาสิบ <Speed up. S 1> บาท age, ไม่ไม่เป็นเกมแรกเลยเกมแรก <Slow> down, น่าจะโดน <speed y. S 1> ขมับสักหนึ่งที <Speak up. S 1> แพ้เพราะลานคีไม่ได้อะไรเงี้ย

What did you say, Back. Slow down, speedy. The years teach much, the days never do. Sometimes, I can't tell my, my tale from my friend. What Ding, dun. Oh, What is the hurry? Anyone who's by.

Slow speedy was it's File place down, My forgot who was Oh, them. What did you for others did fighting whippers them these their I I What forgot fighting it's t say? and กูแม่งไม่หลบเลยถ้าสามออโต้ปะเนี่ย

How did I get here? The years teach me the days never change. Of course, I remember who you are. Just let us examine if anyone needs some advice. Slow down. <laughs> What's the hurry? When I was your age, dirt was newer. The years teach much, the days never do. What did you say? But sometimes my can tell my tale from my face. How did I get here? กดสติ๊กไว้หอไงวะเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วเอาไว้คุยคุยหนุ่มหลบภาษาเลยนี่ The years just like the days that are cool. How did I get here? Anyone need some wax? Slow down, stupid. Sometimes I can't tell my tale from my head. What's the hurry? What did you say? Hey, light like uh, my โอ้โหกระตุกคอมกูนี่โง่มากเลยนะกระติและกระตุกถ้าลึ่งอ่ะถ้าลึ่งจริงเลยกระติและกระตุกอ่ะคืออะไรแล้วกูก็ไม่เห็นด้วยแม่งหมอบหรือไม่หมอบ เว้ยพี่อะเกมกระโหลกพันนี้จัดอะ่ะ